อ่าสวัสดีครับ พบกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรานะครับผม เหมือนเดิมครับวันนี้อยู่ที่สวนฝรั่ง แต่ในคลิปนี้เนี่ยฮะผมผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่า การตัดแต่งกิ่งเนี่ย มันสำคัญขนาดไหน เพราะว่าวันนี้ผมจะมาตัดแต่งกิ่งให้เพื่อนๆดูครับว่า การตัดแต่งกิ่งในรูปแบบของผมเนี่ย มันทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนครับว่า การตัดแต่งกิ่งเนี่ยมันมีส่วนสำคัญมากในการทำฝรั่งกิมจู สิ่งที่ผมทำสม่ำเสมอนอกจากการใส่ปุ๋ยในการทำฝรั่งนั้นเนี่ยก็คือการตัดแต่งกิ่งนั่นเอง เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าตัดแต่งกิ่งเนี่ยตัดแต่งช่วงไหน ตัดแต่งตอนไหนฤดูไหนแบบไหนยังไงสำหรับเพื่อนๆมือใหม่อาจจะ ยังไม่เข้าใจยังไม่เก็ตในตรงนี้ แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแชร์ประสบการณ์ผม ต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนครับว่าในส่วนของผมเนี่ยผมทำฝรั่งกิมจูเนี่ยฮะ ไม่มีการใช้สารเคมีเลย ผมจะทำแบบปลอดสาร ผมจะลดการใช้สารเคมีโดยตรงกับต้นฝรั่ง ไม่ใช่ต้นนี้นะ อันนี้มะม่วง มันโผล่มาผมก็เก็บไว้เลย อ่ะทีนี้ การตัดแต่งกิ่งเนี่ย ทำช่วงไหนของผม ผมห่อทั้งปี เก็บทั้งปี มีผลผลิตตลอดทั้งปี การตัดแต่งกิ่งของผมอาจจะแตกต่างจากชาวบ้านชาวช่องทั่วไปหน่อย แต่ว่าผมจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ แล้วที่สำคัญครับ การตัดแต่งกิ่ง มันทำให้โรคแมลงต่างๆเนี่ยไม่มี หรือมีอาจจะน้อย เพื่อนๆลองไป ลองดูเป็นแนวทางแล้วกันครับ เพราะว่าผมทำตรงนี้ผมทำแบบนี้มา ราสนิมไรแดง ต่างๆเนี่ย ผมไม่เคยไม่เคยเกิดขึ้น เคยเกิดขึ้นตอนช่วงแรกๆที่ผมทำปีสองปีแรก ตอนที่เรายังไม่เข้าใจเรายังปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆ ไม่เป็น แต่พอเราทำมานานๆนั้นเนี่ย สิ่งต่างๆเนี่ย เรียนรู้เข้ามามันเป็นประสบการณ์ของเรา มันทำให้ผมเข้าใจและเรียนรู้และ ทำตรงนี้แล้วเอามันอยู่สำคัญมากครับ ไม่ใช่อยู่ๆผมมาทำคลิปให้เพื่อนๆดู ผมไปฟังคนอื่นมานะ ประสบการณ์ตรงเลยครับ ผมทำนี้เกือบเจ็ดปีนะฮะ แค่ฝรั่งกิมจู เพราะว่าส่วนของผมตรงนี้เนี่ย ผมทำเป็นเกษตรผสมผสานสิบไร่ ในส่วนของฝรั่งกิมจูเนี่ยหนึ่งไร่ ตอนนี้เหลือหนึ่งไร่ครับ เมื่อก่อนเยอะกว่านี้ เหตุผลที่เหลือเยอะ เอ้ยเหลือแค่นี้เพราะว่าไม่ใช่ว่ามันไม่ดี มันขายไม่ได้หรอกนะ ผมดูแลไม่ทันครับทำคนเดียวเพราะผมทำหลายอย่าง มีไผ่กิมซุง มีผลไม้ต่างๆ มีฝรั่ง มีผักสลัด มีมะพร้าว เยอะครับ ผมก็เลยลดลดปริมาณ เอาเท่าที่เราไหวประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบต้น แค่นี้ฮะ อ่ะ เดี๋ยวพามาดูกันครับว่าผมตัดแต่งกิ่งยังไง มาเลยครับ อ่า แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูว่า ตัดแต่งเสร็จแล้วเป็นยังไง แต่ว่าเดี๋ยวจะมาตัดแต่งให้ดูดีกว่า เพราะว่าเวลาพูดไปแล้วเราไม่ได้ทำให้ดูเนี่ย ผมจะมองว่ามัน มันไม่เข้าใจนะครับ ผมอยากให้ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจเลยว่า มันทำแบบไหนยังไง ง่ายนิดเดียวครับ มา เดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องก่อน อ่ะผมเอาต้นนี้นะครับเพื่อนๆ สังเกตไหมครับว่าบางกิ่งเนี่ยหักลงมาข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้ดู เนี่ยฮะ นี่กิ่งนี้หักลงมาเพราะผมห่อเยอะเกินไปนั่นเองเมื่อกี้ผมห่อกิ่งนี้สองโล เยอะเกินตัดออกครับ อันนี้มีลูกไม่ต้องตัดเพื่อนๆสังเกตนะครับผมจะไม่มีการค้ำ เพราะว่าผมต้องการให้กิ่งเนี่ยเขาขนานกับพื้นโลกดูครับ จะมีซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้ฮะแล้วเขาจะขนานกับพื้นโลกส่วนกิ่งที่ดันขึ้นข้างบนเนี่ยที่ผมชี้นะฮะขอขออาจจะไม่สุภาพนะครับแต่ก็ดูเป็นแนวทาง ตรงนี้มันสูงขึ้นไปผมตัดออกครับเพราะว่ามันบริหารจัดการยาก นี่ฮะอย่างกิ่งนี้ ตัดเลยครับ นี่ฮะอันนี้มีดอกมีดอกมีดอกเก็บไว้ไม่มีตัด อย่างตรงนี้โผล่มานิดนึงตรงนี้มีผมเสียดายครับงกอ่ะตัด นี้ก็ตัด ไม่มีดอกตัดมีดอกเก็บ ไม่มีดอกตัด ยาวเกินตัดฝั่งหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอย่างกิ่งนี้เนี่ยยาวครับยาวประมาณเมตรแปดสิบ ซึ่งยาวเกินไปผมก็ตัด ให้เขาสั้นลงเพราะว่าถ้ายาวเกินไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราห่อกิ่งมันรับน้ำหนักไม่ได้มันก็จะเอ็นไปมันอาจจะทำให้หักแบบนั้นอ่ะนี่ลูกพร้อมห่อ เก็บไว้ข้างล่างตัด ตัดผมจะทำแบบนี้ตลอดครับ อ่ะเพื่อนๆดูครับเนี่ย พร้อมเก็บก็มี นะสวยไม่สวยดูเอา อืมขาวนวลครับ เดี๋ยวจะเก็บลูกนี้ให้ดูว่า มันเป็นยังไง นี่ฮะตัดออกเลยครับ เพื่อนๆอย่าไปคิดมากนะครับว่า โอ้ยตัดขนาดนี้ มันจะเอาอะไรมาสังเคราะห์แสง ผมทำแบบนี้ครับผมทำมาเกือบเจ็ดปีแล้ว ต้นฝรั่งของผมก็ไม่เห็นเป็นไร กิ่งใหญ่ตัด ตัดเลยครับเพราะว่าถ้ามันรกเกินไปเนี่ยแล้วอีกอย่างเพื่อนๆตอนนี้เป็นเดือน เดือนอะไรแล้วเนาะนี่ กันยาหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้เดือนกันยาอ่ะใช่เดือนกันยาแล้ว ผมไม่แน่ใจวันที่ไม่ค่อยดูปฏิทิน เกือบกลางเดือนนะประมาณวันที่หกเจ็ดเนี่ยฮะถ้าจำไม่ผิดไม่ดูปฏิทินจริงครับขอโทษด้วยตรงนี้เดือนหน้าจะเป็นฤดูหนาว ซึ่งฤดูหนาวเนี่ยฮะมันจะทำให้ ฝรั่งของเราเนี่ย จะเป็นโรคราสนิมไรแดงเกิดขึ้นเยอะมากเลยครับเตรียมตัวเลยนะครับเพื่อนๆถ้ารกเจอแน่นอนครับ แล้วอย่างหนึ่งที่เราทำได้ก็คืออย่างที่ผมบอกตัดหญ้าเลย แล้วก็เคลียร์ต้นให้โล่งโปร่งต้นผมจะโล่งโปร่งตลอดครับแต่แถวนี้ผมยังไม่จัดการผมก็เลยมาทำให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางครับว่าผมทำแบบนี้นะตัดแต่งกิ่งแบบนี้มันออกลูกตลอดทั้งปีแล้วก็ ที่สำคัญครับโรคแมลง ก็ไม่มีมันจะไม่มีมันจะมันไม่รกไงครับมันก็เลยไม่มีโรคแมลง เนี่ยฮะกิ่งไหนที่มันดันขึ้นสูงเนี่ยตัดเลย ไม่ต้องไปกลัวครับ เขาไม่เป็นไร นี่ฮะดู นี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลย อ่ะเหลือครึ่งหนึ่งเดี๋ยวผมพาตัดก่อน ที่สำคัญที่สุดเลยตรงโคนครับ ห้ามเลย เพราะว่าบางทีหญ้าขึ้นมาเนี่ยหญ้าขึ้นมาตรงนี้ก็รก โอ้โรคมาแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง เราไม่รักษาโรคอยู่แล้ว ไม่รักษามันเอาไว้นะครับ ตัดออกเคลียร์ออก นี่ฮะ แบบนี้ เอาให้โล่งเลยครับ ตรงกลางเนี่ย กิ่งขี้เหร่ขี้เหร่อันนี้เอาไว้ครับ มีลูก อันไหนมีลูกเก็บไว้ อาจจะผมอาจจะถือกล้องสั่นไปสั่นมา แต่ผมอยากให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางครับว่า เนี่ยผมทำแบบนี้นะ แล้วมันได้ผล ผมทำแบบนี้มาตลอด กิ่งนี้ อันนี้มันขนานกับพื้นโลกอย่างที่ผมบอก แต่พวกกิ่งไหนที่มันไม่มีลูกไม่มีไม่ออกดอกเนี่ยผมตัดทิ้งเลยนะ อันนี้ยาวเกินไปตัดออก อันนี้ดันขึ้นตัดออก เดี๋ยวมันก็จะมีแทงเขาเรียกแทงอะไรนะ ยอดออกมา อันนี้เหนียวจังเลย นี่เนี่ยอยู่ได้นี่อยากรู้ นี่ครับ เดี๋ยวนะ มันต้องตัดอย่างนี้เลยนะครับ อย่าไปกังวลครับว่า เขาจะตายไหม นี่พอเราตัดเสร็จ มันก็จะมีงอกออกมาแบบนี้เลย ซึ่งส่วนตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดู นิดนึง มันยาวมากจากลำต้นมาถึงตรงนี้สองเมตรกว่า แล้วตรงนี้ มันงอก ผมเก็บไว้ครับว่ามีดอกแน่นอนเนี่ย เห็นไหมมีดอกยิงด้วย ผมตัดออกตรงนี้เลย ถ้ายาวเกินไป ผมห่อเยอะครับ มันจะโน้มไปอย่างนี้เลย นี่ อันไหนดันขึ้น ดันขึ้นหมายถึงว่ามันแทงยอดขึ้นตรงๆเนี่ยตัด กิ่งไหนยาวตัดออก อย่าซีเรียสครับเพื่อนๆตัดเลย ไม่ต้องห่วงครับฝรั่งทน ถ้าเป็นไปได้เนี่ยตัดแล้วใส่ปุ๋ยเลย อันนี้ผมใส่ปุ๋ยเมื่อวาน ผมใส่ทุกๆสองเดือนครับ ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยคอกผมใส่ปีละสองครั้ง นะวันนี้เลยมาตัดแต่งกิ่งให้ดู แล้วบอกถึงประโยชน์ เนี่ยผมตัดแบบโหดนะครับเพื่อนๆ บางคนก็มาเห็นก็บอกโอ้โหตัดขนาดนี้เลยเหรอ ผมตัดอย่างนี้จริงๆ ไม่อย่างนั้นเนี่ย โรคแมลงมาผมขี้เกียจมา ถ้าโรคแมลงลงจริงๆเนี่ยโอ้โหรักษายากครับ เคลียร์ได้ตัดอย่างนี้ได้ดีกว่า ผมไม่ไม่อยากไปรักษาตอนที่มันเป็นโรคหรอก ยากครับ เหมือนตอนที่เคยเป็น แต่ตอนนั้นดีเป็นไม่เยอะผมรีบแก้ทัน อ่ะเรียบร้อยครับ ผมตัดแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู นี่เห็นไหมครับ ตัดอย่างนี้เลย แล้วทีนี้ กิ่งเห็นไหมครับ นี่ โล่ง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  เพื่อนๆอาจจะกังวลอาจบางคนไม่เคยนะครับ อาจจะมองว่าโอ้โห ตัดขนาดนี้เลยเหรอ แล้วมันจะเอาอะไรมาสังเคราะห์แสง อ่ะมาดูต้นนี้ จากที่ผมตัดผ่านไป ผมตัดสัปดาห์ก่อนเนี่ย สัปดาห์ก่อนอ่ะต้นนี้ก็ได้นี่ ใกล้ดี ขี้เกียจเดินไกล ต้นนี้ยังไม่ตัด นี่ฮะ ที่ผมตัดเสร็จแล้ว นี่ฮะ ดู ดอกเยอะแยะ ห่อไปสิทีนี้ นะฮะ ถ้าใบมากเกินไปเนี่ยเขาก็จะเอาสารอาหารที่มีเนี่ยไปเลี้ยงแต่ใบ อ่ะแล้วมาดูครับ นี่ดอก ดอกผล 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 อย่าไปกังวลครับเพื่อนๆ พวกนี้ก็ใช่หมดเนี่ย ดอกผลหมดเลย อย่าไปซีเรียส ดอกสวยๆนะฮะดอก อย่ากลัวครับตัดไปเลย เพราะว่าถ้าเราทำแบบนี้ได้แล้วเนี่ย หน้าฝนที่ปัญหาเกี่ยวกับราสนิมไรแดงต่างๆเนี่ย <laughs> ไม่ต้องกลัวครับเพื่อนๆ ผมใช้วิธีนี้ครับ มันออกดอกทั้งปีได้ เพราะว่าเราตัดแต่งกิ่งเนี่ย ตัดแต่งกิ่งอยู่เสมอ แล้วต้นที่โล่งโปร่งแบบนี้เนี่ย โรคแมลงไม่มาหรอกครับ เพราะว่ามันไม่มีที่ซ่อนตัว มันไม่มีที่ซ่อนแม้กระทั่งหญ้า มันไม่มีที่ซ่อนในตัวต้นไม้ ลมพัดผ่านแดดส่องถึงเขาไม่อยู่หรอกครับ นู่นเขาหนีไปอยู่ป่าอยู่คานู่น นี่ผมทำวิธีนี้ครับ ลองดูเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าผมทำแบบนี้แล้วเนี่ย โรคแมลงผมไม่เคยมี และผมก็ คือเป็นประสบการณ์ตรงจากผมเองเลยเนี่ย ผมก็เลยมาแชร์ให้เพื่อนๆดู ส่วนเพื่อนคนใดมีวิธีการที่แตกต่างยังไงเนี่ยฮะ ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผม ในส่วนของตรงนี้ ส่วนเพื่อนๆคนใดที่สนใจอยากจะให้ผมทำคลิปแนวไหนเกี่ยวกับฝรั่งกิมจูเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผม ผมจะทำให้ดูได้ เพราะว่าผมทำในฝรั่งกิมจูตรงนี้อย่างที่ผมบอกผมทำเกือบเจ็ดปีแล้วเนี่ย แต่ว่าโรคต่างๆเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ผมเจอมาก่อนแล้ว แล้วผมก็รับมือมันได้ เอามันอยู่ด้วย ไม่งั้นผมก็ไม่มาแนะนำให้เพื่อนๆดูหรอกครับว่ามันทำได้ทำไม่ได้แบบไหนยังไง ตรงนี้สำคัญมากครับ อ่ะ ให้ดูครับ นี่ฮะ เป็นไง โล่งโปร่งหมดเลย โล่งโปร่งหมด ผมจัดการแบบนี้ฮะ เดือนหน้าฤดูฝน เอ้ย ฤดูฝน ฤดูหนาว ปลายฝนต้นหนาว ช่วงมรสุมด้วย ไม่จัดการแบบนี้ <laughs> มีเฮครับ ข้างล่างก็เริ่มตัดหญ้าแล้วตรงนี้ เริ่มตัดฝั่งนู้นแล้ว อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อยากให้ผมทำแนวไหน หรืออยากแนะนำอะไรคอมเมนต์เลยครับ ยินดีรับฟังทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ